แกะสูตรตู้ลำโพงไทย ตู้เบสในตำนาน และของใหม่ที่ต้องลอง สวัสดีครับ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่าน ถ้าพูดถึงตู้ลำโพง โดยเฉพาะตู้เบสในงานกลางแจ้งของไทยแล้วล่ะก็ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ช่างไทยมีความสามารถในการพัฒนาและประยุกต์สูตรตู้ลำโพง จนกลายเป็นตำนานที่สร้างชื่อเสียง และเสียงเบสที่หนักแน่นเป็นเอกลักษณ์ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับตู้ลำโพงยอดนิยม ทั้งสูตรคลาสสิกและของใหม่มาแรงกันครับ ตำนานเบสหนัก ตู้ Bandpass เทอร์โบ เจบิน นี่คือพระเอกตัวจริงในงานกลางแจ้งของไทยเลยแหละครับ ตู้ Bandpass ถูกออกแบบมาให้เน้นย่านความถี่ต่ำโดยเฉพาะ ให้เสียงเบสที่ดัง แรง พุ่งไกล และมีพลังที่เหลือเชื่อ ตู้เทอร์โบ เป็นชื่อที่คุ้นหูมากๆ ให้เสียงเบสที่หนักแน่น ลึก และมีพลัง เหมาะกับเพลงแนวลูกทุ่ง หมอลำ หรือเพลงแดนซ์ที่ต้องการเบสกระแทกกระทั้น ตู้เจบิน อีกหนึ่งตำนานที่ให้เสียงเบสกระแทกแรง พุ่งไกล และมีความคมชัดในย่านเบส เหมาะสำหรับงานที่ต้องการพลังเสียงเบสที่ดุดัน จุดเด่น ให้พลังเสียงเบสที่โดดเด่นมาก เหมาะกับงานที่ต้องการความกระหึ่มและ Impact สูง 2. เบสแน่น พุ่งไกล ตู้ Horn-Loaded หรือตู้ฮอน ตู้ Horn-Loaded หรือตู้ฮอน เป็นตู้ที่ใช้หลักการขยายเสียงด้วยปากฮอนทำให้เสียงพุ่งไกล มีประสิทธิภาพสูง และให้เสียงเบสที่แน่น กระชับ ตู้ฮอนสำหรับเบส ให้เสียงเบสที่ชัดเจน มีความเร็วและแรง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการเสียงเบสที่มีรายละเอียดและ Impact ที่เดินทางไปได้ไกล ตู้ฮอนสำหรับเสียงกลางและแหลม เป็นที่นิยมในการนำมาใช้กับย่านเสียงกลางและแหลม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายเสียงให้กว้างและพุ่งไกล จุดเด่น ประสิทธิภาพสูง เสียงพุ่งไกล เหมาะกับงานที่มีพื้นที่กว้างขวาง 3. เสียงครบเครื่อง ตู้ PS หรือตู้หน้าเปิด ตู้ Bass Reflex หรือที่บางคนเรียกว่าตู้หน้าเปิด หรือตู้ PS เป็นตู้ลำโพงที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ให้เสียงที่ครบเครื่อง ตู้ PS เป็นชื่อที่นิยมเรียกกันติดปาก เป็นตู้ที่มีพอร์ตลมด้านหน้า ช่วยให้เสียงเบสมีความนุ่มลึก มีมิติ และตอบสนองความถี่ได้กว้าง เหมาะสำหรับการฟังเพลงที่หลากหลายแนว และเป็นที่นิยมสำหรับตู้ Full Range ที่มีทั้งเสียงทุ้ม กลาง แหลม ในตู้เดียว ตู้ประกอบของไทย ช่างไทยมีการปรับแต่งสูตรให้เข้ากับดอกลำโพง และรสนิยมเสียงของคนไทยทำให้ได้ตู้ที่มีคุณภาพดีในราคาที่เข้าถึงได้ เปรียบเทียบตู้ไทย vs ตู้แบรนด์นอก ปัจจุบันคนไทยก็ยังคงให้ความสนใจในการเปรียบเทียบตู้ลำโพงประกอบของไทย กับตู้สำเร็จรูปจากแบรนด์ต่างประเทศ ตู้ประกอบไทย จุดเด่นคือราคาเข้าถึงง่าย และสามารถปรับแต่งสูตรให้ได้เสียงตามรสนิยมของคนไทย เน้นเบสหนักแน่น มีความยืดหยุ่นสูงในการเลือกใช้ดอกลำโพง ตู้แบรนด์นอก จุดเด่นคือคุณภาพมาตรฐานสูง มีการออกแบบทางวิศวกรรมที่แม่นยำ และมักจะให้คุณภาพเสียงที่เที่ยงตรงตามหลักอะคูสติก ไม่ว่าจะเป็นตู้สูตรไทยหรือตู้แบรนด์นอก สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเลือกตู้ที่เหมาะสมกับลักษณะงาน งบประมาณ และรสนิยมเสียงของคุณครับ หวังว่าข้อมูลเรื่องตู้ลำโพงเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ การเข้าใจประเภทของตู้จะช่วยให้เราเลือกใช้ และจัดวางระบบเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ถ้าบทความนี้ทำให้คุณเข้าใจเรื่องตู้ลำโพงมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจของเราไว้เลยนะครับ เรามีเรื่องราวและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง มาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่องครับ